เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ ลำพูน พะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
อยากมีรถใหม่สักคันนะแต่ว่าไม่มีเงินก้อนไปดาวน์รถอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าต้องไปกู้เงินดี
พักก่อนไม่ต้องไปกู้เงินที่เสียเวลา ปัญหาเนี้ยให้มันจบที่โตโยต้าเชียงใหม่ อ่ะ คุณพี่ขายของ
อ่ะ พบกับโปรดีดาว 0%ไม่ต้องวางเงินก้อน รถเก๋งกระบะโตโยต้าทุกรุ่น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง 7 สาขา สำนักงานใหญ่มหิดลห้างนิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สันป่าตอง ฝาง ลำพูน และจอมทอง โทร 053-202-009 โตโยต้าเชียงใหม่ ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
เจเคเล่าหูเต้าตันซือโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจียงใหม่วันนี้เสนอตอนข้อควรระวังระหว่างที่ได้รับการรักษาด้วยยาสเตียรอยด์จากหมอ บ่สบายก็ต้องรักษาใช้เวลาแล้วก็ความพยายามเปื้อสุขภาพเปื้อคนที่เฮาฮักแล้วก็ฮักเฮาผลข้างเคียงอาจจะเป็นภาวะหนึ่งในการรักษาหูก่อนเปื้อจะได้เกียมตัวตั้งฮับการใช้สเตียรอยด์อย่างถูกวิธีก็คือทำตามคำแนะนำของหมอแต่การบริโภคยาสเตียรอยด์ก็มีผลข้างเคียงตั้งเกาตี้โรคกระเพาะอาหารดังนั้นแล้วเฮาก็บ่ควรที่จะกินอาหารรสจัดหรือกินยาแก้ปวดแก้อักเสบเพราะสเตียรอยด์มีผลให้กระเพาะอาหารบางลงจะยังให้เกิดอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารจนเกิดเป็นแผลซึ่งเมื่อสเตียรอยด์เข้าไปในร่างกายแล้วจะออกฤทธิ์บริเวณที่มีการอักเสบเปาะถึงแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยคืออาการของโรคและอาการปวดแสบในท้องลดลงจนบ่มีอาการแสดงของโรคกระเพาะเลยผู้ป่วยก็เลยบอกฮู้ว่าอาการของโรคกระเพาะรุนแรงถึงมอกใดละกว่าจะฮู้แหมกำเฮ้ยกระเพาะอาหารพดหลายยากที่จะรักษาดังหั้นผู้ป่วยที่ต้องใช้สเตียรอยด์เป็นระยะเวลาเมินๆคุณหมอมักจะให้ยาป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารห่วมตวยมาถึงสเตียรอยด์เนี่ยฮือน้ำหนักเพิ่มได้ง่ายสเตียรอยด์จะฮือผู้ที่กินยามีความใคร่อยากกินอาหารเนี่ยฮือกินข้าวลำน้ำลง นอกจากนี้ยังเพิ่มก๋านสะสมของไขมันในเนื้อในตั๋ว อ้วนออกอ้วนออกติ๊กติ๊ก เปาะไปถึงอาก๋านบวมน้ำแล้วก็ความดันโลหิตสูง สเตียรอยด์มีฤทธิ์เยียะหื้อร่างก๋ายสะสมน้ำนักขึ้น เยียะหื้อเกิดอาก๋านบวมได้ตึงตั๋ว ผู้ป่วยจะต้องลดปริมาณก๋านกิ๋นเกลือ น้ำป๋า ผงชูรส และก็อาหารรสเค็มอื่นๆ ในผู้ป่วยโรคตี้ใจ๊สเตียรอยด์เพื่อใจ๊กดภูมิคุ้มกั๋น จะเยียะหื้อเกิดก๋านติดเจื๊อแล้วก็เจ็บป่วยง่ายกว่าปกติ ในรายตี้ติดเจื๊อรุนแรงจ๋นเข้าสู่กระแสเลือด อาจจะเยียะหื้อเกิดภาวะไตวายได้เน่อ ดังหั้น ผู้ใจ๊ยานี้บ่ควรจะกิ๋นอาหารหมักดอง อาหารดิบ แม้แต่ผักผลไม้สดๆ ก็ต้องล้างหื้อสะอาด บ่อั้นก็ต้มหื้อสุกก่อนกิ๋นไปเลย จะต้องเฝ้าระวังก๋านติดเจื๊อจากอากาศ ควรใจ๊ผ้าปิดฮูดังอยู่เสมอเน่อ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ และชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เจียงใหม่
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุล และจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเจ๊าคุณผู้ฟังตี้เคารพทุกท่านเจ้า ต้อนฮับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ๊านี้เจ้า ประจ๋ำวันนี้วันก๋านเสาร์ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เจ้า รายงานตั๋วพร้อมกั๋นกับโตโยต้า โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋ว ใกล้ใจ๋ ใกล้คุณเจ้า และรายงานตั๋วพร้อมกั๋นกับผู้อำนวยการสถานีทุกท่าน ในก๋านฮ่วมลิงก์สัญญาณกั๋นในวันนี้ตวยเน่อ พิกัดพื้นตี้เจียงใหม่ ละปูน พะเยา เจียงฮาย และแม่ฮ่องสอนเจ้า กับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เนาะ ขอบคุณตี้ตั๊กเอิ้นกั๋นเข้ามาผ่านตางแอปพลิเคชัน LINE เจ้า ขอบคุณนักๆ สำหรับวิทยุคนฮักดินอำเภอฮอด 89.25 นะเจ้า แล้วก็ 91.0 มวลชนคนแม่ริม รายงานตั๋วแล้วเรียบร้อย ตัง 97.0 อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายเจ้า กับ เดี๋ยวก่อนเน่อ 5432 มีนายไฮแซบ มีนายไฮแซบว่า 97.0 PK Radio อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮาย ขอบคุณเจ้า ยินดีจัดนักตี้แจ้งเอิ้นกั๋นเข้ามา ชัดเจนเน่อ น้องจงจา เป๋นจะใดพ่องเจ้า ฝนตกฟ้าฮ้องกั๋นก่อ ตังเพนี้บ่บดๆ มืดๆ แต่ว่านี้ต๋อนมะแลงมีอ่อยมาสักเล็กสักน้อยนะเจ้า ขอบคุณ 107.0 วิทยุบ้านเอื้ออาทรสันก๋ำแปง ฮับสัญญาณชัดเจนเน่อ น้องจงจา ขอบคุณนักๆ เลยเจ้า ส่วนของก๋านชมไลฟ์ในวันนี้เจ้า รายงานตั๋วแล้วเรียบร้อย บ่ว่าจะเป๋นคุณอมรนะเจ้า ฟังจากจังหวัดนครปฐม ปี้ช่อเอื้องนะ แล้วก็ยังจะมีไอ้สมบัติบอกว่า สวัสดีทุกท่าน สวัสดีจุ้งจาและเจ้าหมู่ <laughs> ขอบคุณเจ้า แล้วก็มี บอกกล่าวมาว่า ตี้ภูซาง จังหวัดพะเยา อันมืดฝนมาละเนอ ตังเพก็มืดๆ อยู่นะเจ้า แต่ก็เหมือนสีจะเปล่งซ้ำพ่อง อ้าว อย่างใดก็ว่ากั๋นแหมกำ เพราะว่าร้อยละ 40 ของพื้นตี้ยังคงมีอยู่เจ้า ทักทายก้ำปูกั๋นตวยเน่อ โล่งดีแต๊ปี้บนตางด่วนนะ ช่วงนี้ก็มีก๋านละเด็กละอ่อนบางโฮงเฮียนเจ้าก็ยังคงเฮียนในรูปแบบออนไลน์กั๋นอยู่ เพราะฉะนั้นปริมาณรถนะเจ้าในช่วงนี้ก็ถือว่าบ่นักบ่หนาเต้าใดเนาะ ขอบคุณเจ้าตี้ตักเอิ้นกั๋นเข้ามาเจ้า แล้ววันนี้กับหลากหลายแหล่งข่าว ขอบพระคุณนักๆ เลยสำหรับเว็บไซต์จากกรมอุตุนิยมวิทยาเจ้า แล้วก็เปาะไปถึงเชียงใหม่นิวส์ออนไลน์ ไทยรัฐออนไลน์ สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 เปาะไปถึงเจ้าข่าวสดๆ จากผู้อำนวยการสถานีตี้จะเอิ้นจุ้งจากั๋นเข้ามาเนาะ 7 โมง 36 นาทีเจ้า แน่นอนข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่ายังคงมีฝนกั๋นอยู่เนาะเจ้า ร้อยละ 40 ของพื้นตี้เนาะ และก็อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้า 24 ถึง 26 องศา เฉลี่ยสูงสุด 32 ถึง 36 องศา ซึ่งร้อยละ 40 ของพื้นตี้จะอยู่บริเวณแม่ฮ่องสอน เจียงฮาย พะเยา น่าน แป้ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์เนี่ยเจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส แล้วก็เฉลี่ยสูงสุดอย่างตี้บอกกั๋นไปตะกี้ ซึ่งยังคงอึบๆ อ่วมๆ กั๋นอยู่เจ้า แต่ถ้าฝนตกลงมาแล้วบอกมันก็จะเย็นลงมาสักเล็กสักน้อยเนาะ เอาละ ส่วนเรื่องอื่นๆ ตี้เฮาก็ติดสถานการณ์กั๋นอยู่นะ บ่าเดี่ยวนี้ก็หันจะเป๋นความอุกหนาของก๋านฉีดวัคซีน แล้วก็คลัสเตอร์ตี้เพิ่มขึ้น ปอไปถึงผู้ป่วยตี้มีปริมาณนักขึ้นเจ้าในแต่ละพื้นตี้ เฮาก็คงจะต้องติดต๋ามกั๋นต่อไป ใจ๋เย็นๆ ใจ๋ฮ่มๆ เจ้า ปฏิบัติต๋ามมาตรก๋านแล้วผ่อกอยตั๋วเก่าหื้อดีตี้สุดเต้าตี้จะทำได้เนาะ แต่วานี้มีคนไปฉีดวัคซีนนะเจ้า เข็มตี้ 2 กั๋นละนะ อย่างนักหนาปาป้าน และตี้สำคัญก็คือพนักงานในกลุ่มของโรงแรมสปาหรือก๋านท่องเที่ยวต่างๆ นะเจ้า ครบ 2 เข็มแล้วเน่อ เปิ้นก็จะแจกเข็มกลัดตวย เอาไว้ติดเสื้อว่าฉันฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มกั๋นแล้วเรียบร้อย อ้าวละ พร้อมเปิดก๋านท่องเที่ยวในช่วงปลายๆ ปี๋เนาะ บรรยากาศตี้หน่วยฉีดวัคซีนห้างพรอเมนาดา อำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่ ป้อแม่ปี้น้องกว่า 1,500 คนเข้าคิวก๋านฉีดวัคซีนกั๋นอย่างนักหนาปาป้าน เนื่องจากว่าได้ฮับก๋านจัดสรรกั๋นมาแล้วในล็อตตี้ 2 ของเดือนนี้มิถุนายน ซึ่งวัคซีนตะวาตี้ฉีดกั๋นเป๋นกลุ่มพนักงานจากโรงแรม สมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือ แล้วก็สมาคมธุรกิจล้านนาสปาต่างๆ นะเจ้า ตี้มาฉีดเป๋นเข็มตี้ 2 เนาะ ส่วนตี้เหลือจะเป๋นกลุ่มป้อแม่ปี้น้องตี้จองคิวหมอพร้อม แล้วก็ได้คิวในเดือนมิถุนายนเจ้า สำหรับก๋านฉีดวัคซีนในเตื้อนี้เจ้า เปิ้นมีก๋านมอบเข็มกลัดหื้อกั๋นกับพนักงาน แล้วก็บุคลากรตี้ผ่านก๋านฉีดวัคซีน 2 เข็มไปแล้วเนาะ ขณะตี้จังหวัดได้เปิดศูนย์ก๋านฉีดวัคซีนกั๋น หลากหลายตี้กันเลยเจ้า3จุด3จุดที่ว่านี้เจ้า มีศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาอุทยานหลวงราชพฤกษ์และก็ห้างสรรพสินค้าพรอเมนาดาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องคาดว่าแต่วันนี้เนี่ยเจ้า3จุดนี่ฉีดกันไปแล้วเนาะประมาณ 5,000 คนเนาะก็ถือว่าเป็นการ กระตุ้นเตือนได้อย่างดีกันเลยว่าเราจะต้องมาช่วยกันฉีดเนอในหลากหลายเรื่องราวเปิ้นบอกว่าบดินกี่เป็นก้อนเป็นก้อนก่อกันนักๆๆๆก็กลายเป็นกำแพงได้เพราะฉะนั้นไผ่ที่จองคิวเอาไว้แล้วเรียบร้อยไปฉีดตามกำหนดคิวตัวกันแล้วกันเนอะฝากกันไว้ตัวเจ้าแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ สำหรับทุกๆธุรกิจกันเลยเจ้าเพราะว่าในช่วงนี้ก็มีความสนั่นปั่นปื้นกันอยู่เนาะก็ใจหายใจคว่ำกันไปจากที่คุณผู้ฟังได้ติดตามข่าวเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อได้ก่อจ้างที่ช่วยกันเราก็จะมีกู้อันปัญญางได้ดีนักขึ้นบ่อยๆนะเจ้าขอบคุณวิทยุคนเมืองแจมเรดิโอกันตัวเจ้า ส่งสติกเกอร์ส่งกำลังใจมาแล้วเรียบร้อยขอบคุณที่ชมพอกันไลฟ์กันตัวเนาะทักทายพี่สาวจากจังหวัดเชียงรายกันตัวเจ้ามาชมพอกันไลฟ์ในวันนี้ยินดีนักๆเลยนะเจ้าทักทาย 89.0 ได้หลวงเจียงดาวกันตัวบอกกล่าวไว้ว่า วันนี้มีภารกิจเพิ่มเติมนะเจ้าตึงไลน์ตึงเฟซสนั่นปั่นปืนขอบคุณเจ้ายินดีนักๆเจ้าที่ชมพอเนาะเอาละ ส่วนของวายปิกมาตังบ้านเฮากันพ่องเจ้ายังคงมีมาตรการการควบคุมจากผู้ที่เดินทางกู้พื้นที่เข้ามาควบคุมสูงสุดเข้มงวด10จังหวัดด้วยกันแล้วก็อำเภอแม่สอดจะต้องสวอปละเจ้าแล้วก็กักตัว14วันกันกู้คนเลยซึ่งมีปริมาณผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นแบบโอ้โห นักหนาป่าป้านถือว่าเป็นแหมหนึ่งคลัสเตอร์กันเลยเจ้า ไปพอข้อมูลจากส่วนกลางกันก่อนเจ้า สบคยังปาคลัสเตอร์ใหม่อย่างติดตือเนื่องล่าสุดนะเจ้าปาผู้ติดเชื้อในโรงงานเสื้อผ้าที่จังหวัดตาก447ราย โอ โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เจ้าหรือสบคเพิ่นบอกว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายวันนะเจ้าตอนนี้คือกรุงเทพหนักสุดเนาะสำนักอนามัยกรุงเทพเพิ่นรายงานว่ามีคลัสเตอร์เฝ้าระวังอยู่ที่111 ตี้แบ่งไปตามกลุ่มต่างๆในแต่ละพื้นที่ส่วนคลัสเตอร์ใหม่ ตี้แมะ บ้านเฮานักที่สุดก็หันจะเป็นที่จังหวัดตากจากโรงงานเสื้อผ้าเนาะแล้วก็ยังจะมีโรงงานที่สมุทรปราการโรงงานที่สระบุรีโรงงานที่จังหวัดระยองมีแคมป์คนงานก่อสร้างต่างๆเกิดขึ้นและเปิ้นก็บอกว่าจุดกระจายตอนนี้กันถ้าเกิดว่าปิดคลัสเตอร์ก็จะต้องบ่ใช่ปิดคลัสเตอร์ปิดหน่วยงานต่างๆแล้วค่ะอย่างเช่นแคมป์คนงานหรืออย่างต่างๆแล้วเปิ้นบอกให้ป้องกันกันตัวว่าของให้อยู่แต่ในแคมป์แล้วเราจะไปบริหารจัดการให้แต่ถ้าเกิดว่าแตกคะแลขะแจกันไปโอ้เดี๋ยวจะคุมบ่ได้เจ้าคุณผู้ฟังซึ่งก็ค่อนข้างน่ากลัวอันนี้ตังสบคเปิ้นก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าบอกควบคุมหรืออย่างต่างๆเหล่านี้มันก็จะแล่งสนั่นปันปื้นไปติกๆเต้าๆนะเจ้า ทีนี้ก็เลยงอยปิกมาตีเรื่องราวนี้ ทางด้าน ปลัดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันกับหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจากเปิ้นก่อแถลงการถึงสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นยังคงมีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะเจ้า6รายเจ้าข้อมูลจากเมื่อตะวาตอนบ่ายโมงเนาะและบ่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเจ้าทีนี้การกวดเสาหาเชื้อในผู้ที่สัมผัสหรือผู้ที่เสี่ยงสูง อันนี้ก็ มีปฏิเชื้ออย่างที่บอกกันไปเมื่อตะกี้แต่ว่าส่วนที่หนักที่สุดหันจะเป็นผู้ที่ได้รับเชื้อจากต่างจังหวัดก็คือคนที่ออกมาจากต่างนอกต่างป้างที่เปิ้นฮ้องว่าเชื้อนำเข้า ในจังหวัดนี้แต่บ่เกิดขึ้นเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าพอมีคนลุกต่างนอกเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่นั่นละเฮาก็จะปะหันว่ามีคนป่วยเพิ่มนักขึ้นเปิ้นก็เลยขอว่าผู้ที่ลุกจากต่างจังหวัดอื่นๆเข้ามาขอให้มีการลงทะเบียน CM ชนะกันก่อนแล้วก็ขอให้กักตัวแบบแต๊ๆก็จะปะผู้สัมผัสน้อยเดียวกันถ้าว่าปฏิบัติตามก็จะมีปะผู้สัมผัสนักขึ้นซึ่งมีตึงเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงเนาะและที่สำคัญกันถ้าว่าเป็นคลัสเตอร์มันก็จะขยายเป็นวงกว้างนักขึ้นเจ้าเพราะฉะนั้นไผมีลูกหลานตันเต้านะเจ้าอยู่ตังอื่นตังไก จะปิกจะปอกบ้านช่วงนี้ก็ขอให้ เข้าไปกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันของ CM ชนะกันก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวล่าสุดที่จงสอบปะหันมาได้เนาะเพราะฉะนั้นก็เน้นย้ำเอามาบอกกล่าวคุณผู้ฟังกันก็เลยมีการบริหารจัดการกันเกิดขึ้นว่า ในแต่ละจังหวัดก็ตั้งเลยเจ้าตั้งด่านเลยคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ผู้ที่มาจาก10จังหวัดสีแดงเข้มและมาจากแม่สอดจะต้องสวอปทุกรายกันเลยเจ้า จังหวัดเชียงใหม่ตั้งด่านคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาจะต้องสแกน CM ชนะส่วนของ10จังหวัดสีแดงเข้มแล้วก็แม่สอดตี้ตากจะต้องกวดเซ้าหาเจือที่หงยาทุกรายและก็ต้องกักตัว14วันนับตั้งแต่วันที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่เจ้าถ้าบ่อย่างอั้นแล้วนี่เราจะบ่สามารถควบคุมได้เนาะและที่สำคัญนั่นก็คือมีความเสี่ยงค่อนข้างหนัก และก็บ่เฉพาะก็ว่าจังหวัดเชียงใหม่ต่ออั้นเจ้าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดก็มีการจัดตั้งลักษณะนี้เหมือนกันคือมีการตั้งด่านกันเลยด่านตรวจ ปกติแล้วจะอยู่ในเฉพาะท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ต่ออั้นนะเจ้าสถานีขนส่งอาเขตแต่ว่าตอนนี้สถานีรถไฟก็มีนะแล้วก็ยังจะมีตามถนนหนทางต่างๆที่มีการตั้งด่านกันไว้ตั้งสารปีนะเชียงใหม่เมืองงามบอกว่าตั้งสารปีก็มีการตั้งด่านกันลันเนอร์เพราะว่าจะมีคนขับรถมาตามหันยังได้ก็กายหันอยู่ดีดังนั้นแล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามก็แล้วกันตั้งเจียงไฮ้เจ้ามีเพิ่มละ8รายเสียชีวิตเพิ่มแห่ง2ขณะที่คลัสเตอร์เมืองเจียงไฮ้ปะแล้ว123รายต่อกันเจ้า ตั้งเกาตี้อำเภอตำบลตับเต่าเนาะอำเภอเทิงแต่ตอนนี้มีการขยายไปแหมนักหนาปะป้านหลากหลายพื้นที่เจ้าซึ่ง จำนวน8รายที่ว่านี้กระจายอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง แม่สายเจียงแสนเวียงชัยขุนตาล อำเภอพานเวียงแก่นเจ้าตอนนี้ก็กำลังเข้ารับการรักษาตัวกันอยู่จากตัวเลขที่เกิดขึ้นก็จะหันว่ายอดผู้ป่วยจากคลัสเตอร์ตับเต่าอำเภอเทิงเริ่มหนิ่มแล้วเจ้าตัวเลขจะบันนักขึ้นต่อใดละแต่ก่อนหน้านี้คือมันพุ่งอยู่เพื่อเหมือนลักษณะที่คลัสเตอร์ที่ตากบัดเดี๋ยวนี้แต่ตอนนี้ก็สามารถควบคุมสถานการณ์กันได้แล้วเรียบร้อยส่งกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนกันตัวนะเจ้าเพราะว่า เนี่ยการกันแบบโอ้หนักแต่เลยเนาะ เน้นย้ำเรื่องของที่อำเภอเวียงแก่นคลัสเตอร์ตับเต่าหนิมละแต่ว่าปะคนไข้เข้ารับการรักษากันอย่างติดต่อเนื่องสั่งให้บุคลากรตึงตึกเลยนะเจ้าเฝ้าสังเกตอาการแล้วก็กักตัวก่อนหน้านี้โรงยาเจียงไฮ้ประชานุเคราะห์ก็มีบุคลากรทางการแพทย์เจ้าติดโควิด -19 กันไปเปิ้นก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าฉุกเฉินเข้ามารักษาได้กันถ้าว่าที่บ่ฉุกเฉิน ใจเย็นๆก่อนเนอะที่จะไปโรงยาเพราะเราบอกว่าณพิกัดใดจุดใดจะมีส่วนของเชื้อต่างๆเหล่านี้ยังคงอยู่บัดเดี๋ยวนี้แวตะลุ่มจ้ะแต่พอด้วยตาเฮาบ่หันเลย สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยเหี่ยให้เรียบร้อยนะเจ้าสวมใส่ 100% บดีลาสากันถ้าเกิดว่าแบบหายใจหูบเข้าไปนี่โอ้บาเต้าบาตันขึ้นมาก็จะเป็นหนึ่งในจำนวนท่านเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนก็กำลังทยอยมาเนาะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันถือว่าเป็นเรื่องหลักๆที่เราจะต้องจัดการนั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างบดีอยู่ใกล้อยู่แมะกันล้ำไปไผไว้ใจไผบ่ได้สักคนแล้วเจ้าบ่เดี๋ยวนี้เนาะเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเก่าถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็คนที่ยังคงแยกการอยู่ที่บ้านหรืออย่างต่างๆจงถือว่าโชคดีจ้ะจงเนี่ยก็มีภาวะสุ่มเสี่ยงเพราะว่าออกบ้านตึงวันกันเลยเพราะฉะนั้นก็คือ ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะเจ้าเพื่อความปลอดภัยเพราะจุ้งก็ยังบ่ได้รับเตื้อวัคซีนของแม่ยังจะได้คิวเดือนหน้าอยู่เนาะ ช่วยกันเจ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ อย่างที่จุ้งบอกตะกี้การตั้งด่านบอกก็ว่าเฉพาะนะเจ้า ในหัวเมืองหัวจังหวัดเต้าอันแต่ยังมีในแต่ละอำเภอปลีกย่อยในแต่ละตำบลหมู่บ้านที่จะสามารถช่วยกันได้ที่อำเภอพญาเม็งรายก็มีการตั้งด่านคัดกรองกันอย่างเข้มงวดและเจ้าป้องกันคลัสเตอร์แคมป์ก่อสร้างอาจจะนำเชื้อโควิดปิกบ้านเกิดก็ได้ มีคนเข้าไปเนี่ยการหลากหลายในแต่ละแคมป์นะเจ้าในกรุงเทพมหานครแต่ตอนนี้คือเพิ่นมีการสั่งการปิดแคมป์กันไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเนาะ ทางด้านในอำเภอพญาเม็งรายจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าก็มีรายงานว่ามีปริมาณเพิ่มเติมมากขึ้นดังนั้นแล้วก็เลยนะในๆก็ในๆละภัยจะเข้าจะออก ในพื้นที่อำเภอพญาเม็งรายก็จะต้องมีการ กวดเช็คกวดสอบข้อมูลว่าเป็นคนในพื้นที่ก่อลุกตังอื่นตังไก่มาก่อถ้าเป็นคนในพื้นที่อ๋อ เคยหันกันอยู่ปิกบ้านมาตึงวันเอาอย่างแควนเจ้าอาจจะกวดวัดอุณหภูมิร่างกายนะเจ้า ติดตามสอบถามข้อมูลต่างๆว่าลุกตี้ไหนต่างใดมานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยจะต้องส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านตี้ปฏิบัติภารกิจหน้าที่กั๋นแบบโอ้สนั่นปั่นปื้นกั๋นเลยเนาะ งอยปิ๊กมาเรื่องของวัคซีนกั๋นแหมยกแหมรอบเจ้า วัคซีนตั๋วเลือกซิโนฟาร์มเจ้าหื้อบริการแก่องค์กรตี้ลงทะเบียนจองกั๋นกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เต้าอั้นเน้นย้ำทางด้านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เจ้ามีความก้าวหน้านะของการฉีดวัคซีนปรากฏว่าห้วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาฉีดไปฮื้อแล้วประมาณ 120,000 คนขณะที่โฮงยาลานาก็มีการชี้แจงวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มอันนี้เป็นเพียงการให้บริการกับองค์กรที่จองไว้กันกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เต้าอั้นนะเจ้าซึ่งมีการบริหารจัดการกันไปเนาะในแต่ละหน่วยงานเจ้าอันนี้ก็คือเป็นวัคซีนทางเลือกซึ่งจะมีการจ่ายค่าวัคซีนการจ่ายค่าบริการต่างๆเนาะและก็ยังคงมีแหมหลากหลายหน่วยงานที่จะเปิ้นฮ้องอย่างเจ้ามีการนำวัคซีนนี้มาฉีดให้กับพนักงานแล้วก็องค์กรบางองค์กรนี้แบบโอ้ค่อนข้างนักนะเจ้าค่อนข้างนักมีปริมาณคนค่อนข้างนักและจะต้องแยกการอยู่เป็นหมู่เป็นจุมเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นแหมนึ่งทางเลือกที่จะสามารถฉีดวัคซีนกันได้นี่นะเจ้าเนาะส่วนหมู่เฮาเขาที่ยังบ่ได้ลงทะเบียนขจายลงกันเหี่ยให้เรียบร้อยนะเจ้าส่วนใครที่ได้คิวแล้วก็ขอให้ไปฉีดตามคิวหั้นเลยเน้นย้ำนะเจ้าว่าพอกอยใส่ใจรักษาสุขภาพก่อนที่จะไปรับวัคซีนกินน้ำนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าชากาแฟนะเจ้าเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยคุณผู้ฟังเนาะบ่นักบ่หนาเต้าใดฉีดไว้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแล้วมันจะได้ลดความรุนแรงลงไปจะได้ลดอัตราการสูญเสียชีวิตกันไปฉีดแล้วแห่แหนแต่นแต่แมสบัดใส่เนี่ยใช้ชีวิตเหมือนปกติก่อนหน้าที่จะเป็น New Normal อันนี้บ่ได้แล้วนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้อุปกรณ์หนึ่งที่จะอยู่ในกระเป๋าสะพายเฮาก็คือนี่เลยเจ้าหน้ากากอนามัยเนาะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือแบบพกพาหรือว่าสเปรย์ต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็ถือว่าใช้ชีวิตประจำวันในลักษณะจะอี้ไปก่อนซึ่งต่างคนต่างช่วยกันแล้วก็บ่ได้ก็เฉพาะเฮาเจ้าทั่วโลกก็มีในลักษณะจะอี้เฮาเขาก็บริหารจัดการกันไปส่งกำลังใจนะเจ้าทุกท่านบอกกันเจอเป็นรอบที่ตอนใดแล้วก็บอกโหไปเดี๋ยวนี้เนาะ เข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการเจ้า10นาทีส่งท้ายขอบคุณโตโยต้าในช่วงนี้กันตัวเนาะโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าสำหรับท่านใดที่ต้องการจะไปทดลองขับรถใหม่ๆโทรศัพท์สอบถามล่วงหน้ากันก่อน1วันว่าสามารถเข้าไปทดลองรถได้เมื่อใดกี่โมงจะเอารถไปกดไปเช็คซ่อมสร้างกดจองคิวไว้ก่อนก็ถือว่าปลอดภัยเราจะได้แบบไปกระจุกตัวกันอยู่ฮั่นถ้าเกิดว่าจู่ๆ walk in เข้าไปขับรถไปแล้วบู๊ เผื่อจะได้ เผื่อจะแล้วเนาะ เมินเซินท่าก็เมิน เฮาก็บริหารจัดการเวลาบ่ได้ 053-202-009 เจ้า ใก้ตังใด ศูนย์บริการไหน ไปใจ๊บริการหั้นกั๋นได้เลยเจ้า ขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่นักๆ เลยเน่อ สนับสนุนช่วงระยะเวลาดีๆ จาอี้เนาะ เอาละ นอกเหนือจากนี้แล้ว บ่มีข่าวสารบริการอะหยังเพิ่มเติมเนาะเจ้า ถ้าบ่มีเพิ่มเติม เยียะใดกั๋นต่อดี โอ้ ขอบคุณตี้ตั๊กเอิ้นกั๋นเข้ามานะเจ้า นักหนาปาป้านกั๋นแต๊ๆ วันนี้ ทักทายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่กั๋นตวยเน่อ บอกว่าผ่อกอยสุขภาพ ออกก๋ำลังก๋ายหื้อแข็งแรงตวยเน่อเจ้า สู้ๆ <laughs> เฮียขมหม้อเพ่เนาะ <laughs> จ้วงยังเถิงบ้านโปขาไก่ง้อน ผ่อโทรทัศน์แล้วก็หลับไปเลย บ่ได้ออกก๋ำลังก๋ายเลยเจ้า ก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกั๋นว่าจะบ่สบายตวยก่อไอ้เนาะ เพราะฉะนั้นออกก๋ำลังก๋ายเพิ่มเติม กิ๋นน้ำสะอาดนักๆ นะเจ้า หลีกเลี่ยงอาหารตี้มันบ่ใค่ท่า กิ๋นดี หลับดี กึ๊ดดี ออกก๋ำลังก๋าย ร่างก๋ายสุขภาพแข็งแรง เชื้อโรคหมู่นี้ก็จะได้บ่ต้องเข้ามาหาเฮานะเจ้า ขอบคุณนักๆ เลยเจ้า อ่ะ ข่าวในช่วงส่งต๊ายกั๋นเลยดีกว่าเนาะ ไปตี้ไหนกั๋นดี อ่ะ สถาบันอุดมศึกษาในจังหวัดเจียงใหม่ ฮ่วมหารือแนวทางในก๋านควบคุมนะเจ้า โควิด-19 ก่อนตี้จะเปิดเฮียนต๋ามปกติ ป้องกั๋นบ่หื้อเกิดก๋านแพร่กระจายของโรค เนื่องจากว่านักศึกษาตี้จะเข้ามาเฮียนนะ ลุกต่างจังหวัดมา ลูกบ่าวเจ้าหมู่จุ้งจาก็กะหาจะเข้ามาเฮียนปี๋นึ่งในมหาวิทยาลัยของจังหวัดเจียงใหม่กั๋นแล้วเรียบร้อยเจ้า ก็เลยมีก๋านแถลงก๋านป้องกั๋นกั๋นหลายอันหลายอย่างเนาะ และก๋านป้องกั๋นของสถาบันอุดมศึกษาเบื้องต้น เปิ้นยังคงหันพ้องต้องกั๋นว่าเลื่อนก๋านเปิดเทอมไปก่อนบ่ โดยก๋ำหนดไว้หลังวันตี้ 31 กรกฎาคมเป๋นต้นไป ระหว่างนี้นะเจ้า ขอเป๋นก๋านเฮียนก๋านสอนในรูปแบบออนไลน์ก่อน ยกเว้นวิชาเฮียนตี้จ๋ำเป๋นจะต้องมีก๋านลงพื้นตี้ปฏิบัติงานด้วยตั๋วเก่า ก็จะมีก๋านพิจารณาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกั๋นมาเยียะก๋าน ขณะเดียวกั๋นนะเจ้า นักศึกษาตี้ลุกต่างจังหวัดมา เพื่อถ้ากอยก๋านเปิดเฮียนก็จะต้องกักตั๋วก่อนเปิดหื้อครบ 14 วัน และจะต้องมีก๋านกวดหาเจื้อเพื่อยืนยันก่อนกู้คนเลยนะเจ้า โดยเฉพาะนักศึกษาและก็บุคลากรตางก๋านศึกษาตี้ลุก 10 จังหวัด สีแดงเข้ม พื้นตี้ควบคุมเข้มงวดสูงสุด และก็เปาะไปเถิงล่าสุดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้า ขณะนี้ก็มีก๋านแพร่ระบาดของเจื้อโควิด-19 เวยแต่ว่าเนาะ เอาละ อย่างไรก็ต๋ามเจ้า ปัญหาตี้ปะในขณะนี้ มีนักศึกษาบางส่วนเข้ามาในจังหวัดเจียงใหม่แล้ว บางส่วนผ่านก๋านกักตั๋ว บางส่วนเข้ามาอยู่หอพักของมหาวิทยาลัยละ แต่ว่ายังมีบางส่วนตี้เปิ้นยังบ่ได้หื้อเข้าหอพักได้เตื้อ เพราะว่าบ่ผ่านก๋านกักตั๋ว เปิ้นก็เลยจะต้องจัดเกียมสถานตี้ต่างๆ เอาไว้หื้อ ส่วนของก๋านเฮียนรูปแบบออนไลน์ก็จะมีก๋านประสานแล้วก็ติดต่อทำตวยเสื้อหาตั๋วนักเฮียนนักศึกษาแต่ละคน อันนี้ก็จะหารือวางแผนกั๋นต่อไป โห แล้วสูเจ้าลุกตี้ไหนตังใดมากั๋นพ่องเนี่ยเนาะ คือค่อนข้างนักเจ้าคุณผู้ฟัง หลายปันคน ก็เลยจะต้องมีก๋านหารือกั๋นแบบนักหนาปาป้านกั๋นหน่อยเจ้า แหมนึ่งเรื่องต่อมาเจ้า ส่วนของคนละเกิ่งเฟส 3 อู้กั๋นนักเลย เปิ้นจะเลื่อนก่อ ตกลงแล้วจะเลื่อนว่าบ่เลื่อน แล้วก็ใจ๊ตี้เก่าเหมือนเดิมก่อ เก๊าเหง้าแล้วคือจะต้อง 1 กรกฎาคมเนาะ ทีนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีอู้จ๋าหลังจากตี้มีก๋านประชุมบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆ เปิ้นบอกว่าคนละเกิ่งเฟส 3 โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ยังคงเป๋นไปต๋ามกำหนดเดิมนะเจ้า ตี้วางเอาไว้ แล้วก็จะมีก๋านจ่ายสตางค์เพิ่มเติมหื้อกับลูกก๊าในระบบประกันสังคมกั๋นแหมเนาะ ทั้งนี้ในพื้นตี้ต่างๆนะเจ้า ก็จัดก๋านกั๋นไปในแต่ละข้อกำหนด ข้อปฏิบัติก๋านของแต่ละจังหวัด ซึ่งมีก๋านบริหารจัดก๋านแตกต่างกั๋นไป เฮาจะเอาจังหวัดหั้นมาเปรียบกับจังหวัดนี้ก็บ่ได้ แต่สิ่งตี้ทำตี้สุดก็คือสถานก๋ารณ์ สถานะความเป๋นอยู่หรืออย่างต่างๆ เฮาก็จะต้องบริหารจัดก๋านกั๋นไปต๋ามหั้น แต่ก็เน้นย้ำว่าโครงก๋านตี้รัฐบาลมีมาบ่ได้เลื่อนแต่อย่างใดนะเจ้า ยังคงเป๋นปกติกั๋นอยู่เนาะ แหม 5 นาทีส่งต๊ายเจ้า มีข่าวอะหยังเพิ่มเติมกั๋นก่อเดี๋ยวเน่อ ตะวานี้ยับกั๋นไปแล้วเรียบร้อยสำหรับโจ๋รสะจากทอง 3 สลึง แม่ก๊าก๋วยเตี๋ยวตี้อำเภอแม่อาย จังหวัดเจียงใหม่ เปียตั๋วได้ละเรียบร้อยเจ้า ซึ่งฮ้านก๋วยเตี๋ยวอยู่บริเวณตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย สะจากสร้อยเปิ้นไปได้ 3 สลึง ตวยแกะฮอยในตี้สุดแล้วก็ได้ฮับแจ้งว่าเป๋นจาวตำบลแม่สลองนอก หลบหนีไปอยู่ฮ้านคาแคร์ กาดทรัพย์สว่าง ตำบลเวียง อำเภอฝาง คนงานเกยเยียะก๋านอยู่ตี้นี่ เปิ้นก็เลยรวบตั๋วไปสอบสวน จุดตี้นำมีดเอาไปขว้าง แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวน สภ.แม่อายดำเนินคดี โอ้ ตวยกั๋นได้โวยขนาดเลยเจ้า ข่าวเพิ่งมาประมาณวันสองวันเต้าอั้นเนาะ ส่งก๋ำลังใจ๋หื้อกับเจ้าหน้าที่ นอกเหนือจากจะบริหารจัดก๋านเกี่ยวกับโควิด-19 แล้วนะเจ้า ยังคงมียาบ้งยาบ้า ยาเสพติด ฉกชิงวิ่งราว ปัญหาอาชญากรรมอื่นๆ แหมนะเจ้า เพราะฉะนั้นต๋อนนี้หน้าตี้ใผก็หน้าตี้จะต้องปฏิบัติต๋ามหั้น ส่วนหมู่เฮาเขาเยียะใดดีอะ จะจ้วยตังใดดี <laughs> ถ้าเป๋นไปได้ ถ้ากึ๊ดบ่เข้ากึ๊ดบ่ออก อยู่นิ่มๆ เจ้า บ่ก่อปัญหา เต้าเอี้ยะง่ายๆ สบายๆ กั๋นเลยเนาะ ส่งก๋ำลังใจ๋เน่อ และนึ่งข่าวส่งต๊ายก่อนตี้จะไปติดต๋ามรายก๋านต๋ามปกติของสถานีกั๋นต่อไป เจ้า กรมทรัพย์สินตางปัญญาประกาศขึ้นทะเบียนสินค้า GI เงาะทองผาภูมิกลองเอกราชเพิ่มขึ้นแหมสองราย เปิ้นบอกว่าขึ้นทะเบียนบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ นั่นก็คือเงาะตี้อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็กลองเอกราชตี้จังหวัดอ่างทอง หื้อประเทศไทยมีสินค้าตี้มีอยู่ต๋ามลิขสิทธิ์ 139 รายการเนาะเงาะเปิ้นบอกว่าลำเมาะ มีธาตุอาหารสมบูรณ์จากแม่น้ำแควใหญ่และก็แควน้อย เมื่อใดจะมาตังบ้านเฮาพ่องนะเจ้าเงาะช่วงนี้ออกกันแบบโคตรนักหนาปาป้าน3 กิโลร้อยก็ยังมีอยู่ <laughs> ว่าแต่ว่าดีหน้านี้ยังไม่ได้กินเงาะกันกำเตื้อให้เบิดแมลงสิถ้าจะแว่กาดแล้วเจ้าแล้วก็สินค้าอื่นๆแหมนักหนาปาป้านเปิ้นบอกว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าไอ้อย่างก็จ้างที่เฮากึดกันเข้ามาหรือ เป็นลิขสิทธิ์ของเฮาเป็นสิ่งที่เฮาคิดค้นอันนี้ก็ถือว่าได้รับการขึ้นทะเบียนไผจะได้บ่ต้องเอาไปปลอมแปลงหรืออะไรอย่างต่างๆกันได้เนาะคุณผู้ฟังเนาะเอาละอันนี้ก็คือสิ่งต่างๆที่จะสามารถพัฒนาต่อยอดสร้างเงินสร้างทองให้ได้ต่อไปในอนาคตนะจ๊ะเมื่อตะวันวานี้นำเสนออะไรอย่างอะกล้วยหน่อละ 70,000 บ่ ใบด่างๆเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ฟังลักษณะเหมือนม้านแดด <laughs> บ้านจุงก็มีเปลือเปเตอคือม้านแดดแต่อันนี้ก็คือเป็น รูปแบบของสายพันธุ์ใหม่ๆกันเข้ามาก็เป็นอย่างที่แปลกดีสร้างรายได้เจ้ากำกึดดีต่อยอดนะเจ้าก็สร้างรายได้กันไปเนาะเอาละขอมีความสุขทุกท่านทุกภารกิจเจ้าสำหรับวันนี้ส่วนของรายการเล่าข่าวเช้านี้ขอบคุณแหล่งข่าวขอบคุณผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณขอบคุณคุณผู้ฟังที่อยู่เป็นคู่เป็นกิมกันมาโดยตลอดเจ้าแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันตัววันพุธรายงานตัวเหมือนเดิม 7:30 นกับสถานีวิทยุใกล้บ้านวันนี้ขอบคุณที่ตักแชทกันเข้ามาสนั่นปั่นปื้นขอบคุณที่กดแชร์กันตัวนะเจ้ายินดีนักๆกันเลยเนอะพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยาร่ำลาสวัสดีเจ้า
เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสารโซเชียลวิทยุทีวีรับรู้